โอเคครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวตัวไม้ดูดหัวกันนะครับเราจะมาสอนการใช้งานด้วยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ นี่นะครับ ก็มาเปิดไฟล์ตัวนี้นะ ปิดแอนตี้ไวรัสให้เรียบร้อยนะครับ ก็มาคลิกขวาแล้วก็ run admin แล้วก็กดอันนี้นะครับ บางคนเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็กดอันซ้ายนี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่คีย์ของตัวเองไปนะครับ ใส่คีย์ที่ผมให้ไปนะครับ Enter ก็จะมี 3 ฟังก์ชันให้เลือกนะครับ นี่นะครับ 3 ระดับนะในการดูดหัวนะครับ นี่ระดับ low ก็คือจะน้อยสุดนะครับ medium แล้วก็ high นะครับระดับ medium นี่จะเป็นระดับที่แนะนำนะครับนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ระดับ 3 ให้ดูแล้วกันนะ เอาแบบดูดๆเลย ก็จะเป็นการตีนะครับ แบบตีเฉพาะมุมหัวนะ จะไม่ใช่แบบคีย์ร้อยนะครับ จะไม่ใช่แบบตีคีย์แบบคีย์ร้อยนะ จะอันนี้จะเนียนกว่านะครับ ผมก็จะใช้แบบ 2 ให้ดูแล้วกันนะ นี่นะครับ แล้วก็กด insert นะครับ กด insert บนคีย์บอร์ดนะครับ ผมจะกดให้ดู แล้วก็รอมาโหลดนะครับ เดี๋ยวไปหน้าที่มันโหลดเสร็จเลยครับ โอเคครับ นี่นะครับ ก็มาขึ้นหน้านี้แล้วนะครับ ก็หน้านี้ก็จะเป็นให้เลือกนะครับ ว่าจะใส่คีย์เป็นคีย์อะไรนะครับ ในการเปิดปิดโปรแกรมนะครับ ผมจะมาใส่เป็นตัว E แล้วกัน แล้วก็กด enter นะครับ นี่นะครับ รอ นี่นะครับ ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ เสียงนี้ครับ คือเป็นการเปิดนะครับ เปิดโปรแกรมนะ เนี่ย เสียงนี้คือการปิดโปรแกรมนะครับ นี่นะครับผมมาตีให้ดู มันจะไม่ใช่คีย์ร้อยแบบคีย์เลยนะครับ เนี่ย มันจะเป็นเนี่ย ต้องตีไปในมุมหัวนะครับ มันถึงจะคีย์นะครับ จะไม่ใช่คีย์ร้อยแบบเนี่ย อันเนี้ย เนี่ยตีไหลไม่ตายนะครับ มันจะไม่ใช่คีย์ร้อยแบบนั้นนะครับ จะเป็นคีย์ร้อยแบบเราต้องตีไปทางมุมหัวเขานะครับ มุมหัวหรือว่าบนหัวนะ ถ้าเป็นตีข้างๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่คีย์นะครับ ไม่เหมือนคีย์ร้อยที่ตีตรงไหนก็คีย์นะ อันนี้จะเนียนกว่านะครับ เราจะตีให้ดู เนี่ย อย่างเงี้ยตายนะครับ ถ้าเขาแบบ ถ้าตีไปทางมุมหัวเขานะ เนี่ย ที่บนหัวคือตายนะครับ นะครับ นี่สามารถเอาไปเล่นเซิร์ฟ roleplay หรือว่าอะไรได้หมดเลยนะครับ เนี่ยแน่นอนนะทะลุทุกเซิร์ฟอันนี้ผมจะใช้ให้ดูลอง จะไม่ใช่คีย์มั่วนะ เหมือนคีย์ร้อย อันนี้คีย์ดูดหัว ตีไปก็ดูดหัวนะครับ นี่นะครับ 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 มันก็ดูดหัวนะเนี่ยนะมุมเนี่ย ถ้าเป็นมุมข้างๆมันจะไม่คีย์นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบมุมที่เราตีขึ้นหัวไปหน่อยอะแบบถึงไม่โดนหัวมันก็จะดูดเข้าหัวนะครับ แต่ถ้าเป็นมุมไหล่เนี่ยไม่ขีนะครับ พวกนั้น เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ไอ้กา